สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้วันที่เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ท่านเห็นว่าการบันทึกเสียงหรือการทำหนังสือนี่ระยะห่างกันมาก ทั้งนี้เพราะร่างกายไม่ดีบ้างไม่ว่างบ้าง ก็เป็นว่าตอนนี้ เป็นตอนที่หนึ่งของเล่มที่ยี่สิบ ก็จะขอย้อนถอยหลังก็ไปหาวัดชินรสสักนิดหนึ่งชินรสนะ เพราะว่าในระหว่างที่อยู่ที่วัดชินโนรส เรื่องเกิดขึ้นที่เมืองอำเภอจังหวัดชัยนาท มีพระประหลัดช่องเจ้าวาดวัดที่สามเมือง มีคดีกับเจ้าคุณ ชัยนาทมุนี เรื่องทรัพย์สินของวัด ในตอนนั้นเจ้าคุณมหาโพธิวงศาจารย์วัดนงคาราม เป็นเจ้าคณะภาคหนึ่ง แล้วก็มีเจ้าคุณมหาวิจิตรเจ้าคุณ ราช ราชเวทีแล้วจำไม่ได้ไม่ได้นะ เป็นเลขานุการ เป็นเลขานุการ หนึ่งสองสาม เป็นเลขานุการได้ท่านบอกว่าให้มาดูหน่อยอาตมาก็มีเรื่องต้องมาเทศที่อำเภอสรรบุรี แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก พอมีคนทราบว่ามาอยู่มาจากกรุงเทพ แล้วก็ยังมาเทศที่จังหวัดที่อำเภอสรรบุรี ก็มีคนไปหามาก ไปส่งข่าวข่าวต่างๆเรื่องความเป็นมาของพระที่ทะเลาะกัน อาตมาในฐานะที่เป็นพระมาเทศไม่มีกิจอย่างอื่น แต่ว่ามีกำไรที่พลอยรับรู้เรื่องราวต่างๆเขาขุดทรัพย์กัน คือทรัพย์ของวัด ศรีสะเมืองที่อำเภอสรรบุรี โดยบ้างองค์การสาธารณูปการเวลานั้นเจ้าคุณชัยนาทมุนีท่านเป็น ท่านไปขุดทรัพย์ที่นั่น ได้พระมามาก ในที่สุดก็มีการฟ้องร้องซึ่งกันและกัน เรื่องนี้ไม่ขอพูด เป็นเรื่องธรรมดาของพระในต่างจังหวัด ตามความเป็นจริงแล้วพระต่างจังหวัดที่มีความลำบากมาก ถ้ามาเอิญผู้ว่า ท่านผู้ปกครองสงฆ์ ตั้งแต่เจ้าหน้าตำบลอำเภอจังหวัดขึ้นไป เป็นคนที่ไม่ทรงอยู่ในเมตในพรหมวิหารสี่ บรรดาวัดที่เป็นลูกน้องก็มีความลำบาก หากว่าท่านผู้ใดทรงพรหมวิหารสี่ พระที่อยู่ในว่าพระที่อยู่ในปกครองก็มีความสบายเรื่องของธรรมดา แต่เรื่องนั้นเป็นเรื่องของเขาเอาเรื่องของเราดีกว่า เรื่องของเรามีว่าในเมื่อไปถึงวัดที่สามเมืองจะไปพักที่นั่น โดยเจ้าคุณสุวรรณเวทีใช้ให้ไปเทศแทนที่ที่ตำบลบ้านดงคอน เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโคกดอกไม้ ตอนเย็นก็มานั่งอยู่ที่ศาลาการประเรียน ในบริเวณลานศาลาการประเรียนบริเวณข้างหน้า ก็มีคนมาปั่นจักรยานที่หน้าวัดนั้นเป็นตลาด มีผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้างเด็กบ้างผู้ใหญ่บ้างหนุ่มบ้างสาวบ้างมาปั่นจักรยานเล่น ที่ชอบดูจริงๆก็คือว่าเด็กเล็กๆโตที่นั่งบนพื้นแผ่นไม่ได้ แต่ก็สามารถปั่นจักรยานได้นี่ชอบใจตรงนี้ ดูไปดูมาขอโทษธรรมดาท่านพุทธบริษัท เรื่องนี้ซ้ำกับเรื่องจริงอินิทาน แต่ว่าเรื่องจริงอินิทานคงไม่ได้อ่านทุกคนเรื่องเล็กๆนี่มีคนอ่านมากงั้นดีกว่า นั่งดูแล้วก็ในที่สุดคนเขากลับหมด เด็กก็กลับผู้ใหญ่ก็กลับ แล้วก็ชาวบ้านก็จุดตะเกียงกันเวลานั้นยังไม่มีไฟฟ้า แต่ว่าอาตมานั่งอยู่เห็นแสงสว่างยังสว่างอยู่แต่พระอาทิตย์มองไม่เห็น พระอาทิตย์นั้นลับไปแล้วแต่ว่าแสงสว่างยังสว่างมาก เหมือนกับเวลาบ่ายสามโมงเย็น จึงคิดในใจว่าบ้านนี้เขายังไงกันนะในเมื่ออากาศสว่างอย่างนี้ทำไมเขาจึงได้จุดตะเกียงกัน ไม่รู้ว่าค่ำ ขณะที่นั่งมองไปมองมาด้วยจิตเป็นสุขเพราะอากาศโปร่ง ก็มีชายสองคน รูปร่างใหญ่โตแต่สมมีสัดส่วนสมจริงๆสวย ลักษณะสวยมาก สมศักดิ์ศรีเป็นชายชาตรีผิวขาวขาวเหลือง นุ่งผ้าพื้นใส่เสื้อ ก็บอกไม่ถูกก็แล้วกันนะ เอาแล้วเป็นคนโบราณสักหน่อย แต่โบราณแบบสวยแบบเจ้า เดินเข้ามาถึงยืนใกล้ๆเข้ามาถึงข้างหน้าก็ยืนขึ้นอาตมาก็ยืนขึ้นไป เมื่ออาตมายืนขึ้นหัวอาตมา สูงแค่ราวนมของท่านเท่านั้นเอง ถามท่านว่าท่านชื่ออะไร ท่านคือใคร ท่านบอกผมคือเจ้ายี่พญา คนนี้เป็นพญา ที่ว่ามือปืนและมือมีดคู่คู่พระไทย เป็นนักรบคู่พระไทยจำจำชื่อไม่ได้ ท่านก็เลยบอกว่าถามท่านบอกว่าแล้วท่านมาทำไม ท่านก็ถามว่าท่านนั่งอยู่ทำไม ก็เลยบอกว่านั่งตากอากาศเย็นๆดี ก็ถามว่าเจ้ายี่พระยานี่มันเกี่ยวเรื่องอะไรกับอำเภอสรรบุรี ท่านก็เลยบอกว่าท่านไม่ได้อ่านประวัติศาสตร์เลยครับ ในสมัยเมื่อผมเป็นลูกเจ้าลูกพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าอินทราชา ผมเป็นเจ้าเมืองด่านอยู่ที่นี่ตั้งเมืองด่านอยู่ที่นี่ พระเจ้าอ้ายพญาคือเป็นลูกพี่เป็นพี่นะแต่เป็นลูกเลี้ยง ตั้งเมืองด่านอยู่ที่สุพรรณบุรี พระเจ้าสามพญาน้องชาย ตั้งเมืองด่านอยู่ที่ชัยนาท ท่านก็ถามท่านบอกว่าเวลานี้ท่านมาทำไม ท่านก็เลยบอกว่าในเมื่อผมเห็นว่าท่านมาที่นี่ ผมก็มีความสนใจในท่านทำไมอย่างนั้นนะ ผมมีความสนใจในท่านถามว่าสนใจยังไง ถ้าสนใจว่าท่านมาองค์เดียว เรื่องการมาของท่านนี่ก็มาดีมาเทศ ที่ประการหนึ่งมาตอนกลางวันให้นั่งคุยกับชาวบ้านอยู่ชาวบ้านมาหามากเขามีทุกข์ พยายามพูดใครเขามีความสุขว่าเรื่องราวต่างๆไม่เป็นไร จะรับฟังแล้วก็รับทราบเอาไปรายงานให้ผู้ใหญ่ทราบเพื่อความเป็นธรรม เท่านี้ชาวบ้านเขาก็ดีใจแล้วเพราะเขาหาที่พึ่งไม่ได้ แล้วก็ถามท่านบอกว่าเวลานี้ชาวบ้านให้จุดตะเกียงกันทำไม บ้านนี้ทำไมจุดตะเกียงแต่ตอนกลางวัน ท่านก็บอกว่าความจริงนี่มันค่ำแล้วนะครับ แต่ว่าโดยอำนาจของผม ทำให้ท่านเห็นเหมือนกลางวัน ถ้าแสงสว่างมีอย่างนี้ไม่มีใครเขาจุดตะเกียงกันแต่ความจริงมันมืดแล้ว พอท่านพูดก็งงเหมือนกันหยิบนาฬิกาขึ้นมาดู เวลานั้นเป็นเวลาเดือนสิบสอง หยิบนาฬิกาขึ้นมาดูปรากฏว่าเป็นเวลาเกือบจะสองทุ่ม มันก็ต้องมืดนานแล้ว เขาหยุดตะเกียงแต่นี่แต่ว่าเวลานั้นแสงสว่างมาก ก็จะท่านก็เลยบอกว่าผมต้องการให้ท่านไปชมของดี ให้ตามผมมาก็เลยเดินตามท่านไป ท่านสององค์ก็เดินข้างหน้าอาตมาเดินตามหลัง ไปถึงวิหารหลังใหญ่มีพระอยู่ประมาณถ้าหกเจ็ดสิบองค์ แต่ว่าพระองค์หนึ่งคอหักเป็นพระพุทธรูปคอหัก ท่านบอกว่าท่านจะต่อคอพระนี้ได้ไหม ก็เลยบอกว่าต่อไม่ได้ เพิ่งจะมาวันนี้แต่คืนทำก็หักหน้าเจ้าวาด แล้วก็บรรดาพระต่างๆที่บวชในพุทธศาสนาก็ไม่แน่นักว่าจะมีจิตมั่นคง ดีไม่ดีก็หาว่าหักหน้าหักตาเขาดีกว่าเขาเขาเกลียดทีหลังก็มาพักไม่ได้ ท่านก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ท่านเรียกอีเฟียมมาที่คำว่าอีเฟียมเนี่ยแต่มาคิดว่าเป็นเด็ก ถามว่าอีเฟียมของท่านน่ะอยู่ที่ไหน ท่านก็ชี้ดูข้างห้องห้องใกล้ๆเป็นห้องแถวเป็นตลาด เลยถามเด็กคือเข้าไปข้างหลังบ้านก็ถามเด็กผู้สาวสาวคนหนึ่งว่าหนู รู้จักคนชื่อเฟียมไหม ก็พอดีโยมเฟียมกันนั่งอยู่ตรงนั้นพอดีอายุเก้าสิบสามปี เมื่อโยมเฟียมมาถามท่านมีธุระอะไรเจ้าคะ ก็เลยบอกท่านบอกว่ามีคนคนหนึ่งเขาต้องการพบ พอโยมเฟียมเดินไปเห็นเข้ากราบทันทีท่านรู้จักกัน ท่านบอกว่าที่นี่มีอีเฟียมคนเดียวที่รู้จักผม มันจะมีงานมีการต่างๆก็ทุกคนต้องอาศัยอีเฟียมมันแล้วบอกผมผมก็ต้องช่วยงานเขา เขาจะกินเหล้าเมายาเขาจะตีกันเขาบ่นผมเขาบอกผมผมก็ต้องช่วย ก็เป็นท่านก็เลยชี้ว่าโยมเฟียมทราบว่านี่พระองค์นี้คอหัก ความจริงใช้ปูนประมาณกะลาเดียวก็พอปูนซีเมนต์ หรือไม่ถึงกะลาก็พอถ้าเจ้าวัดไม่ทำ ขอโยมเฟียมทำ โยมเฟียมก็บอกว่าไม่มีสตังค์เจ้าค่ะฉันก็แก่แล้วอายุเก้าสิบสามปีแล้วทำอะไรไม่ได้ ท่านก็ชี้ให้ดูหน้าอกพระ มาดูหน้าอกพระที่มีอะไร เวลานั้นมีเลขยี่สิบห้าคือสองห้าขึ้นพอดี ตัวชัดเจนมาก ถ้าบอกอันนี้ไปเล่นข้างล่างนะ หวยจะออกตามนี้มาเองถูกหวยแล้วมาต่อขอพระให้ด้วย โยมเพียมรับแล้วก็กราบ ท่านก็เดินกลับเข้าบ้าน ท่านก็พาไปที่เจดีย์เก่าๆยอดหักหมดแล้วเป็นเป็นเป็นซุ้มเจดีย์เป็นเจดีย์แบบ เขาเรียกว่าแบบอะไร แบบคล้ายๆกับทนายคว่ำ ที่เขาขุดทรัพย์กันท่านก็ชี้ให้ดู ว่าที่เขาขุดทรัพย์ในความจริงได้ไปแต่พระ แต่ทรัพย์ที่มีส่วนสำคัญยังไม่ได้จะมีมาก <coughs> เวลาที่ท่านชี้ดูเจดีย์องค์นั้นใหญ่มาก เหมือนกับไม่มีเหมือนมันเป็นอากาศ เห็นทรัพย์ที่เป็นทองคำนี่มากมาย พวกเพชรนิลจินดาก็มาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพานทองเครื่องพานภาษีใบใหญ่ วางอยู่แล้วมีพานภาษีใบย่อมวางอยู่ แล้วก็มีโกศทองคำมีพระบรมสารีริกธาตุ แล้วมีทับทรวงวางอยู่สองอันสองพวง แล้วก็มีมีดหมอมีดหมอที่ก็เป็นมีดหมอที่ด้ามเป็นทองคำผักเป็นทองคำ ท่านบอกว่าขอให้ท่านขุด ให้อาตมานี่ขุด ขุดเอาของขึ้นมาแล้วก็ไปสร้างเจดีย์ใส่ใหม่ ก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอกไม่มีทุน ท่านบอกผมจะให้ทุน ถามว่าให้อะไร ถามว่าท่านก็ท่านถามต้องการอะไร เพราะว่าต้องการพันภาษีราคาแพงหน่อย ท่านบอกไม่ได้เป็นของถวายเป็นพุทธบูชาไปแล้วไปไปมาท่านบอกให้มีดหมอ มีดหมอที่ท่านขายได้หรือทับซวงก็ได้ไปขายได้ เอาไปขายแล้วก็สร้างเจดีย์แล้วนอกนั้นบรรจุไว้ตามเดิม ก็เลยบอกว่าถ้ากับท่านว่าทำไม่ได้ ถ้าขืนทำอาตมาเวลานี้เพิ่งมาวันแรกยังไม่รู้จักใคร รายการที่สองถ้าขุดขึ้นมาได้ เขาก็ต้องฟ้องร้องอีกผิดกฎหมาย ประการที่สามสิ่งที่กฎหมายก่อนที่กฎหมายจะมาถึงก็คือความตาย ท่านถามว่าจะตายได้ยังไงในเมื่อผมไม่ทำท่าน ก็เลยบอกว่าท่านไม่ทำแต่ว่าคนอื่นเขาจะทำ ในเมื่อเห็นทรัพย์สมบัติมากมายอย่างนี้แต่เขามาเอาอาตมาไม่ให้เขาก็ทุบตายทำเองหมดเรื่องกันไป ก็เป็นว่าตกลงกันว่าเอาไม่ได้ แล้วคุยกันสองสามคำ ถามท่านว่าเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหน ท่านบอกว่าท่านอยู่ชั้นจาตุมหาราช แล้วถามท่านบอกว่าเวลาที่ฆ่ากันตายเนี่ย มันน่าจะลงนรกเพราะจิตเป็นบาป ทำไมจึงไม่ลงนรก ถามว่านั้นท่านบอกว่าในฐานะผมเป็นนักรบ นักรบสมัยก่อน เขามีความเคารพของศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพระ พระที่ห้อยคออยู่เขานึกถึงทุกวัน นึกถึงแปรจิตจนท่านจิตเป็นฌาน คำว่าฌานก็คืออารมณ์จริงก่อนจะไปไหนก็ยังยกพระขึ้นบูชาก่อนอาราธนาก่อนจะไปไหน ในเมื่อผมกับพี่ชายคือเจ้าอ้ายพญา ตกลงเรื่องทรัพย์สินไม่ได้ก็ท้ารบกันตัวต่อตัว บังเอิญถึงชะตาขาด เรียกว่าถึงชะตาขาดด้วยกันทั้งสองข้าง ฟันพร้อมกันคอขาดพร้อมสะพายแล่งพร้อมกัน ก็ถามว่าพระที่คอไม่ช่วยหรือท่านบอกว่าถึงถึงเมื่อถึงวาระพระที่คอช่วยไม่ได้ แต่ว่าในการก่อนๆนั่นไม่มีคมนี่รับรองว่าไม่เข้าแน่ แต่ในขณะที่ก่อนจะไปรบก็ต้องอาราธนาพระก่อน ขณะที่เข้าปะทะกันก็นึกถึงพระ ในเมื่อนึกถึงพระจิตเป็นกุศลตายแล้วจึงตายจากคนยังไม่ลงนรก เป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชไปเป็นนักรบเช่นเดียวกัน ท่านตอบให้ก็น่าฟังบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องนี้ผีพูดนะ แต่เสียงนี้ไม่ใช่เสียงผี เป็นเสียงคนที่รับมาจากผีพูดผีพูดให้ฟัง เมื่อฟังอย่างนี้แล้วท่านก็บอกว่าผมต้องลาท่านแล้วครับ ถ้ามีเรื่องอะไรมาที่นี่หนักใจอะไรบอกผมนะครับบอกผมได้ทันที ท่านกับผมมีส่วนเกี่ยวข้องกันมาก ในการก่อนถ้าว่าอย่างนั้น พอท่านบอกว่าเวลานี้เห็นตำรวจทั้งห้าคนตำรวจห้าคนเขาเดินฉายไฟไปมันก็สว่างแบบนั้นยังเห็นสว่างอยู่ อย่างนี้ก็ตำรวจทั้งห้าคนมันฉายไฟมาทำไม เราก็เห็นแก่ชัดก็ใช้ไปใช้มาใช้มาใช้ไปก็มาพบแสงไฟมันกระชนพอดี ท่านเลยบอกว่าในเมื่อแสงไฟมาพวกลาแล้วครับ พอท่านบอกลาท่านพุทธบริษัทมืดทันที แต่พอตำรวจมาพบเขาก็บอกว่าผู้กองท่านผู้กองหกครับ เกรงว่าจะมีคนทำอันตรายท่าน ขอให้ท่านกลับขึ้นเมืองกุฏิเขาเดินเดินตามตำรวจไป นี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านที่อ่านหนังสือก็ดีถ้าฟังเสียงก็ตาม ให้ทราบว่าวันนี้ก็ไม่สบายมาก ก็ยังมีความจำเป็นต้องทำ เพราะไม่ทำมันหน้าโอกาสที่จะทำมันไม่มี ทำวันนี้กี่วันจะทำต่อไปก็ยังไม่ทราบ ก็กลับขึ้นมานั่งบนกุฏิก็คุยกับชาวบ้านคุยกับพระชาวบ้านมานั่งคอยเต็ม เขากล่าวกล่าวในทำนองเขาพูดในทำนองร้องทุกข์ ว่าวัดที่สะเมืองที่มีพระประหลัดสองพระเจ้าวาดถูกข่มเหง จากพระราชาคณะซึ่งทำงานแทนเจ้าหน้าจังหวัด แต่อาตมาเองก็ไม่มีหน้าที่อะไร จะไปว่ากล่าวตักเตือนใครก็ไม่ได้ดีไม่ดีอาจจะโดน ของแข็งเข้า แล้วก็ยังไม่ทราบแน่นอนว่าใครผิดใครถูก ในเมื่อของอยู่ที่วัดนี้แต่คนวัดอื่นมาขุด ทำไมจึงยอมให้ขุดนี่เรื่องเป็นเรื่องน่าคิด เมื่อเขาขุดแล้วทำไมจะไม่ฟ้องร้อง ต่อมาภายหลังเจ้าคุณ ทวนเวทีมาทราบข่าวเรื่องจะเกิด เฮ้ยท่านเจ้าคุณทวนเวทีเป็นคนที่อำเภอสันบุรี เป็นเจ้าวัดวัดชิโนรส จึงเกิดมีการมีเรื่องฟ้องร้องกันขึ้น ก็ลงความว่าเรื่องของท่านก็เป็นเรื่องของท่าน แล้วต่อมาเรื่องอำเภอสันก็ขอคุยกันให้จบเรื่องเลยนะแต่วันนี้คงไม่หน้านี้ไม่จบ ต่อมาก็หลังจากนั้นก็กลับกรุงเทพ แต่ก่อนที่จะกลับกรุงเทพก็มีเวลาอยู่ ก็อยากจะทราบความเป็นจริงว่าความเป็นจริงความเป็นจริงมันเป็นมาอย่างไง เรื่องความจริงของคนในบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราต้องการรู้ความจริงสิ่งที่ดีที่สุดก็คือหมอดู หมอดูก็ใช้วิชาที่มาสอนบรรดาแต่พุทธบริษัทอยู่เวลานี้ ใช้กำลังของจิต ทำจิตให้สงบ และดูความเป็นสุขเป็นทุกข์ของจิตของเขา เมื่อเห็นจิตสีดำแสดงเขามีทุกข์มาก ถ้าสีเทาๆมีทุกข์น้อย สีแดงน้อยๆจิตมีสุขน้อยสีแดงมากๆมีมีจิตมีสุขมาก ถ้าสีใสจิตมีความมีอารมณ์สบาย ถ้าอยากจะรู้อย่างอื่นก็ดูภาพอย่างอื่นต่อไป เห็นจิตแล้วก็ขอดูภาพ เพราะภาพความเป็นมาของเขาจริงนะเป็นยังไงเขามีความสุขเขามีความทุกข์ที่บ้านเขามีกี่คน มีผู้หญิงกี่คนมีผู้ชายกี่คน อันดับแรกใช้วิธีนี้ก่อน ในเมื่อพยากรณ์ถูกเขาเกิดความเชื่อ ในเมื่อความเชื่อเกิดขึ้นตอนนี้ เราก็ต้องการความจริง บอกให้เขาบอกตามความเป็นจริงว่าเขาวิตกกังวลอะไร ส่วนใหญ่ก็เรื่องของวัด เรื่องส่วนตัวมีเล็กน้อย แล้วก็เป็นเรื่องของวัดว่าเป็นวัดที่เขาเคารพบูชาและถูกข่มเหงแบบนี้ ก็รวมความว่าเอาใช้วิชาหมอดูเนี่ยสาวหาความจริงได้อย่างดีที่สุด ไม่ใช่ไปดูแล้วก็เชื่อความเป็นทิพย์หรือสิ่งภาพที่ปรากฏ เมื่อใช้วิชาหมอดูพยากรณ์คนและขอให้คนบอกเขาตามความเป็นจริง ถ้าเขาไม่บอกตามความเป็นจริงแล้วก็พูดตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่คุณบอกนั้นผิดผิดไม่ไม่ตรงความตามความเป็นจริง บางคนที่บ้านมีสามคนบอกว่ามีสองคน อย่างนี้เราก็คาดบอกถ้ามีสองคนก็ดูไม่ได้ เพราะตามตำราของฉันมีเห็นมีสามคนนี่ เขาก็ต้องยอมรับ บางทีบุคคลนั้นเป็นคนรวยเขาบอกเขาจน ถ้าบอกว่าขอดูลายมือเขาจึงมือก็ดูทรงเดช ดูทรงเดชให้แบมือทรงเดชเป็นอย่างนั้นเอง ขอดูลายมือก็บอกว่าเอ้ยลายมือก็คนมีสามคนสี่คนห้าคนก็ตามเนี่ย พอถ้ามันผิดไปจากความจริงอย่างนี้ก็ดูไม่ได้ เขาต้องยอมรับความเป็นจริง ถ้าต่อไปก็พูดตามความเป็นจริงทั้งหมด ก็ทราบว่าเรื่องที่เกิดขึ้น มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งสองฝ่าย แต่ว่าไม่ใช่หน้าที่ของเรา เมื่อหลังจากเทศเสร็จรักสองสามวันเสร็จก็เดินทางกลับวัดชินรส ต่อมาถึงฤดูแล้งเดือนสี่ ประมาณเดือนมีนาคมก็เมษา กับ กับเดือนเมษายน สองเดือนนี้ปรากฏว่าเขามีการบวชนาคกัน ก็ไปที่นั่น เขานิมนต์ไปสวดนาคบ้างนิมนต์ไปเทศบ้าง ในเมื่อเขานิมนต์ไปก็ไป เมื่อไปถึงที่นั่นแล้วก็ปรากฏว่า ปกติอาตมาไม่ชอบแสงสว่าง เวลานอนกลางคืนก็อยากจะภาวนา เพราะจิตเป็นสุข ภาวนาบ้างพิจารณาบ้างทำจิตสงบจับอานาปานุสติบ้าง อันนี้เป็นปกติธรรมดา เมื่อไปถึงแล้วก็นึกถึงเจ้ายี่ ว่าท่านเคยสั่ง ว่าท่านมาที่นี่ถ้ามีเรื่องวิตกกังวลอะไรแล้วก็บอกด้วย วันนั้นมันในเมื่อไปถึงก็นึกถึงท่าน ว่าเวลานี้มาในเขตของท่านแล้ว ขอท่านสงเคราะห์ ดีไม่ดีผีมันจะหลอก เพราะคำว่าผีนี่เราอวดดีไม่ได้การอวดเก่งกับผีอวดดีกับพระพระพระวานนะบอกว่าไม่ควรจะใช้ เพราะผีจะทำร้ายเราผีมาเราไม่รู้ตัวการอวดดีกับพระหมายถึงพระอริยเจ้าถ้าอวดดีกับท่านเกินไปในที่สุด เราก็ต้องลงอบายภูมิอย่างพระเทวทัต ใช้ไม่ได้อีก เป็นนั้นว่าอย่างอันดับแรกก็ขอสงให้ผีสงเคราะห์ นึกถึงท่าน แต่ว่าท่านไม่ได้มาให้เห็น เป็นว่าในขณะที่พักอยู่ที่นี่ขอการคุ้มครองจากท่านทั้งหมด จะไปที่ไหนก็ตามจากประเทศที่โน่นจะไปสวดนาคที่นี่อะไรก็ตาม ขอให้ท่านช่วยคุ้มครอง อันตรายทุกอย่างยังมีเวลานั้นยังมีป่ามาก อันนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสาม ยังมีป่ามากอยู่ รถยนต์ก็หายากต้องเดินกันอย่างหนักไม่นั้นก็นั่งก็นั่งรถจักรยานสองล้อ อาตมาก็นั่งมาเป็นมันหล่นหลายครั้ง พอก็เรียกปั๊บก็หล่นปุ๊บหลายหน นั่งไพร่ไพร่ขาข้างหลัง พอเวลากลางคืน นอนอยู่ที่กลางหอสวดมนต์ ทางด้านกุฏิเจ้าวาดเขาก็คุยกัน อาตมาอยู่กลางหอสวดมนต์ก็ดับตะเกียงนอนหลับนอนดีกว่าเพราะเช้าเราจะทำงาน การคุยกับชาวบ้านตอนเย็นก็คุยแล้ว คุยก็ไม่มีเรื่องอะไร นอกจากเรื่องปรับทุกข์ เรื่องปรับทุกข์นี่เราก็ช่วยไม่ได้อยู่แล้ว ได้แต่พยายามพูดเอาใจให้มีความเข้าใจว่าทุกข์มันมีจริง เราต้องเข้าใจในทุกข์ทุกคนไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงทุกข์ได้ แล้วก็พยายามพูดให้เขาเข้าใจแบบง่ายๆ เมื่อขณะที่นอนอยู่เวลาประมาณสองทุ่ม ความจริงมันมืดตื้อมองหน้าก็ไม่เห็น ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เห็นตั้งแต่เท้าขึ้นไปถึงเอว นุ่งผ้าจีบหน้านางเป็นผ้าสีทอง สีเนื้อขาวเหลืองเหลืองมาก ทมทวมสวดทรงดีมากเดินไปเดินมาเดินมาเดินไป ก็นึกในใจว่าผีผู้หญิงคนนี้มาอย่างไงกันแน่ ให้เห็นแค่ครึ่งตัว และลีลาในการเดินก็ดี สวดทรงก็ดีถึงไม่จะท่วมหน่อยก็สมสมสมทรง จึงได้นึกในใจว่าหลับตานี้เถอะหลับตาก็เห็น ลืมตาขึ้นมาลืมตาก็เห็นเธอก็เดินไปเดินมาเดินมาไปอยู่ใกล้ๆก็เลยพูดด้วยวาจาเอาว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อย่าหลอกกันแค่ครึ่งตัวเลย ถ้าหลอกก็หลอกให้มันเต็มตัวดีกว่า เพราะการหลอกแบบนี้ในลักษณะสวยๆแบบนี้ไม่มีใครก็กลัวหรอก ถ้ากลัวต้องทำตาโบแต่ตาโบที่ก็กินมาเยอะแล้ว เพราะพระได้ชอบกินผีผีเป็นอาหารของพระ ก็ปรากฏว่าหญิงคนนั้นเห็นภาพเต็มตัว หน้าตาอิ่มเอิบหน้าตาเต็มอิ่มเอิบดีมากสดทรง สมสัดสมส่วนจริงๆแล้วก็เธอก็นั่งลงมาข้างๆ ถามว่าคุณจำฉันได้ไหม ก็นึกในใจว่าเอ๊ะ เราจะจำได้ยังไง พอก็เลยบอกว่าฉันน่ะเพิ่งมาอำเภอสรรบุรีเป็นเที่ยวที่สอง ถ้าท่านอยู่ที่ไหน ท่านเป็นคนสมัยไหน เธอก็บอกว่า มองดูที่ลองนึกดูที่ รู้คนอื่นทำไมจึงรู้ได้รู้ฉันทำไมจึงรู้ไม่ได้ ในเวลานั้นใจอยากรู้มันก็ไม่มี จะถือว่าตกใจกลัวก็ไม่แน่นอนนัก แต่ใจมันเฉยๆไม่อยากจะรู้ ก็พอดีนึกในใจว่าเจ้ายี่อยู่ที่ไหน ขอให้ท่านมาที่นี่เวลานี้ผีผู้หญิงกำลังหลอก พอนึกว่าผีผู้หญิงกำลังหลอกผีผู้หญิงก็ยิ้มบอกฉันไม่ได้หลอก นี่ฉันมาเยี่ยม เพราะว่าเรามีส่วนเกี่ยวข้องกัน ท่านผู้ฟังฟังให้ดีนะ คำว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกันเนี่ยไม่ใช่ผัวเมียกันนะ พอดีพอดีนึกถึงเจ้ายี่เจ้ายี่ก็มาพร้อมกับนายทหารของท่านท่านก็นั่งลงข้างๆบอกคุณ ผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาผมเอง ในสมัยที่ผมเป็นมนุษย์ แล้วก็เธอนำคุณมาเลี้ยงไว้ในวัง รักเหมือนลูกของผมในความจริงผมไม่มีลูก คุณก็เป็นลูกของแม่ทัพในสมัยนั้น แล้วเขาก็นำมาเลี้ยงไว้ในวัง รักเหมือนลูกทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้หมด แล้วก็ทนุถนอมมาก วิชาความรู้ต่างๆต้องการอะไรก็ให้เรียน ทรัพย์สมบัติต่างๆคนได้รับไว้ไว้มากทรัพย์สมบัติของผม ก็เขาถ้าจะพูดกันตรงไปตรงมาก็เขาก็อยู่ในฐานะแม่ของคุณ ผู้หญิงคนนั้นเธอก็ยิ้ม เธอก็ถามว่ารู้หรือยังล่ะ ว่าฉันเนี่ยคือแม่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คลอดมาจากครรภ์ก็ตาม ก็รับมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เด็กๆสมัยที่ยังคลานได้ เลี้ยงไว้จนทั้งโตจนทั้งพ่อตาย พ่อตายก็ช่วยดูแลทรัพย์สินของพ่อ แต่ว่าในที่สุด ลูกก็ต้องตายมาเป็นไข้ตาย ในสมัยนั้นพระเจ้าสามพยาเป็นกษัตริย์ พระเจ้าสามพยายังไม่มีลูก พระชายาของพระเจ้าสามพยาก็มีความรัก เอาไปเลี้ยงเอาไปดูมีความรักมากเหมือนลูก แต่ในที่สุดเธอก็เป็นไข้ตายอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มันเหลือเวลาอีกนิดเดียวจะพูดให้มันจบก็จบไม่ได้ พระสัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วก็หยุดก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลยังมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้รับฟังทุกท่านตลอดที